เนี่ยดินอะไรมันเข้าไปมันจะไม่อยู่นะ
อ๋อ
มันจะออกมันไม่ได้
อืม
โอ้ใหญ่มากเลย
เข้า
ไม่ติดนะครับ
อืม
ดูครับทุกคน แม่เก็บนะครับ เก็บเสร็จก็จะเหมือนหมวกไม่มีใครเหมือนในประเทศไทยมีคนเดียวนะแม่ผมหอมทุกคน
อืม ครับ
ผมแม่ก็หอมจริงๆนะครับ
อืม
เราก็ถ่ายทำไม่มีอะไรนะครับ
คือมีแอดมินของเราเคยได้สัมผัสแล้ว
ครับ
กลิ่นผมนะครับ
กลิ่นแม่หอมนะครับ
หมดนะแก
นะครับ เองเขาเรียกอะไร
พ่อเขามาบอกว่าเขาจะเอาเมียใหม่เลย
อืม
พ่อแกเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยเราว่าไม่อยากให้เอาหรอกยายคนนี้แก่แล้วว่างี้
อ๋อเลขเก่ามา
อืม
ไม่ให้แกเอาว่างี้
ครับ
แกว่าเอาเป็นเพื่อนเขาว่าอยู่ด้วยกันเขาว่า ทีนี้แกมีรถคันหนึ่งรถคันสีเขียวๆ
อืม
รถปิกอัพนะ
ครับผม
นี่แกมาหาว่า เคนนี่แกไม่ให้ใครนะเขาว่าแกซื้อไว้
อืม
ไม่ให้เอาให้ใครเคน
แคน แคนเกียนโอเค
แกซื้อไว้ในบ้าน
แคนเป่า
แคนเป่า
เคนเป่านะ
อืม
แกว่าไม่ให้เอาให้ใครเขาว่า
ครับ
แกบอกเมื่อคืน
อืม
แกว่าไม่ได้ให้ใครหรอกเอาไว้ในบ้านนั่นแหละ
มีอยู่จริงไหมแม่
มีก็แกซื้อไว้ตั้งแต่ เล่นแม่มด
แสดงว่า
แกซื้อไว้ก็อยู่ในมีพินอันนึงแกซื้อไว้
อืมพินกับแคน
แคนด้วยมีพิน
พินน่ะมัน อันนั้นมันกัด หนูน่ะมันกัด
กับซ้าย
สายขาด
แต่ยังอยู่
ก็เลยแม่ยังไม่ได้ไปต่อไว้
อืม ครับ
แม่ได้
มีพินแกจะเล่นเพลงอะไรเป็นหมด
อืม
แกเป่าแคนเป่าเนี่ยซอแกเนี่ยพินแกนะแกจะติด
ครับ
แกเล่นทุกคืนแกเล่นเพลงอะไรแกเป็นหมด
อืม
แกห่วงของแก
ครับ
ดูแกเสียชีวิตไปแล้วแกยังห่วงของแก
อืม
แกไม่ให้เอา ให้ใครเขาว่า ตอนนั้น น้อง เคยเขานั่นแหละเขาเอาไปพินนะ
อืม
ทำให้ปุน้านั้นป่วย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนเอาพินมาคืนให้
อืม
หายป่วยพ่อ
ครับ
แกห่วงของแก แกซื้อมาแกไม่ให้ใครแกว่าเอาไว้ในบ้านนั่นแหละก็เอาไว้ในบ้าน สองอันนี่แหละ
อืม ครับ
ตีว่ายังไงเนาะวันนี้แม่
แม่ตีว่าเป็นอายุของพ่อ
แค่
อืม
แกเสีย
แล้วราคาแคนแม่พอจำได้ไหมครับ จำไม่ได้มันนานเนาะ
ไม่ได้จำไม่ได้มันนานแล้ว
อืม
ตัวเลขแคนมีไม่มีในเลขนี้
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
อืม
ห่อไว้ในถุงอย่างดีเลย
ครับ
ห่อไว้เก็บไว้
ครับเดี๋ยว
แสดงว่าเลขอยู่มั้ง
เนาะ
เลขอยู่ใน
อืม
อืม
เดี๋ยวรอติดตามทุกคนนะครับมีโอกาสโค้งสุดท้ายจะมาดูให้แม่ดูใน
เลขอยู่แล้ว
แคนก็มี
เลขแคนอืม
ครับ
เดี๋ยวคงนี้ก็เอาอายุแกไปก่อน
จ้ะ
ครับผม
อายุแกไปก่อนนะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่
อืม
แม่เขียนได้เลยจ้ะเขียนที่
เขียน
อืม
ผมก็ได้ เขียนตัวใหญ่ๆให้แม่
สิ ไม่กี่งวดนะสามงวด168 ครับผมกับแม่ผมหอม ครับเลขความฝัน นะครับฝันเห็นพ่อที่เสียชีวิตแล้ว นะครับ
ฝันเห็นที่ไรจะออกเลขนี้ทุกทีเลยพ่อ
อ๋อฝันที่ไรจะออกทุกที
แม่เคยถูก
แล้วเมื่อคืนวันพระไม่ใช่ไหมหรือ
วันพระเมื่อคืน
อืม
วันศีล
วันศีล
ฝันคืนวันศีลวันพระเลยนะคุณผู้ชมนะครับ
ที่วันพระ ครับ
เพราะแกชอบสวดมนต์ทุกคืนแกสวดชิน
พ่อ
อ๋อ
บัญชรด้วย
พ่อ
หันมาทางนี้หน่อยค่ะแม่หันมานี่หน่อย
สวด ทุกคืนเลยเช้าเย็นเช้าเย็นแกสวด
อ๋อครับ แสดงว่าแกมาบอกจริงๆอืม
มาบอกจริง
หมุนหมุนหมุนแบบนี้หลายช่องนะคะ
แสดงว่าพ่อมาบอกจริงๆนะครับผมพ่อแกชอบสวดมนต์นะครับแล้วก็เมื่อคืนเป็นวันพระเนาะ
ๆชัดแคปหน้าจอแคปแล้ว
เป็นวันศีลด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ
แกสวดทุกวันเลยแกไม่ได้หยุด แกสวดแต่ชินบัญชรแบบแกจำแล้วแกไม่ได้ดูหนังสือหรอก
อืม อืม
แกสวดตลอด
ไม่ต้องดูหนังสือเลยสวดได้เลยอ๋อเก่งมาก
ไม่ ได้ดูหนังสือหรอก วันนี้ วันพระ
ครับ
แปดค่ำ
ต้องบอกเขาให้เขาซื้อให้
อืม
อืม
หลายท่านแต่ว่าถ้าแม่อยู่ที่ไหนในที่ไหนตอน
โน่นน่ะ
อืม
ตรง
มีรับเลขไหมตรงที่ว่า
ตรงนั้นน่ะแม่มาก็แม่ใจก็ชวนไป แม่ใจ
อืม
แกจะ ภาวนาสวดมนต์
ครับก็ FC รอติดตามเลขในเคนใน ที่ห่อไว้เพื่อมีเลขนะแม่นะ
เดี๋ยวไปดูแม่ก็ไม่
แล้ว
แม่ไม่แน่ใจ
เคยรู้เลย
แม่ไม่แน่ใจนะครับแม่มีเลขหรือเปล่าแต่พิมพ์คำว่ารอไว้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตามให้อีกรอบหนึ่งนะแม่นะ
<laughs> ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือใครเห็นเลขความฝันแล้วก็จับจองฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยได้
สาธุ FC ทุกท่านที่ดูแม่นะ
ครับ
แม่ก็บอกไปอย่างนั้นแหละให้เป็นแนวทาง
ครับ
อืม
ขอให้เขามีโชคมีลาภถ้า คนที่ติดตามแม่เขาขอให้มีโชคด้วยร่ำรวยเงินทอง
อืม
สุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ได้หูทิพตาทิพย์และเจโตปรยานพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ทุกๆคนนะคะ
ครับผมครับ
สาธุสาธุ
สา ธุ
นั่นนี่
แม่อายุ
มาทางฟ้ามัน
เกินพ่อ
เล่นใส่หนาเลย
4 เดือน
เจ็บ
พอดีแม่ตายไปได้ 4เดือนพ่อตายตามอายุเลย
อาจจะเทียบไปแล้วมั้ง
ไม่ได้ไปเป็นนักเขาจะ
60 พอดีเหมือนกัน
ไป
โอ้
69วันนี้
ฝันถึงพ่อของแม่เหรอคะเมื่อคืน
จ้าฝันถึงพ่อ
อ๋อ ที่บอกว่าอยากได้แฟนใหม่
ไม่เคยฝันเห็นหรอก ไม่เคยฝันเห็นเนี่ยถึงฝันเห็นตอนนั้นแม่ฝันเห็นแม่
อ๋อค่ะ
ว่าแม่จะไปกราบ ขอโทษขออภัยเขาเนาะขอขมาเขาแม่นะไปกอดร้องไห้นี่แม่ซื้อ69นะโดน40 บาท ฝันเห็นแม่ โอ้ยออกให้ตรงๆเป๊ะเลย
เอา แม่พูดใหม่ๆสิตรงๆสิ
เออ แม่ฝันเห็นแม่ แม่ก็ไปกราบตีนแม่ ขออภัยเขาเนาะแกเสียไปแล้วเลย
จ้ะ
ได้ฝันว่าถึงแกก็เลยแม่ไปกราบเท้าแก ก็เลยว่าร้องไห้ด้วย ทีนี้เลยแม่ว่าสงสัยออกเลข69